ก็ตรงต่อเวลานะครับน้องๆ1ทุ่ม9นาทีแล้วนะครับลุงจะกด1ทุ่ม10นาทีนะครับน้องๆแคน ATM แล้วก็แคน ML My Love นะครับกิจกรรมสร้างห้องแจกเพชรนะครับผมรวมทั้งหมด900เพชรนะครับนี่เป็นเกมแรกนะครับผมโหมดโซโล่นะครับที่1เท่านั้น300เพชรนะครับผมน้องๆทั้ง ATM แล้วก็ ML ก็มากันเยอะพอสมควรเลยสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับสวัสดีทางด้านของ ATM ด้วยน่าจะเป็นการกระชับมิตรแคนครั้งแรกของเราเนาะก็ยินดีที่ได้รู้จักกับน้องๆแคน ATM แล้วก็ ML ทุกๆคนเลยนะครับผม น้องๆทั้งสองแคนน่ารักมากเลยนะครับเมื่อวานเล่นกันแบบว่า ไม่มีใครดราม่าเลยนะครับผมถึงแม้ว่าเกมจะเป็นยังไงจะไม่ได้หรือได้ ยังไงนะครับก็ไม่มีใครดราม่าเลยนะครับผมลุงก็ดีใจมากๆเลยเป็นกำลังใจให้ลุงทำกิจกรรมดีๆอย่างนี้ต่อไปนะครับผม โอ้มันมากๆเลยนะเมื่อวานนะ แล้วตรงนี้เอ้าเหมือนเจอตัวแล้วครับทางของตัวแบกเปิดก่อนเลยโอ้โหให้ลุงพูดก่อนโอ้ยตัวแบกเจอตัวแล้วไม่ปล่อยไว้แน่ครับตัวแบกวิ่งตามนะครับเปิด skill อารกวิ่งตามแล้วจังหวะนี้ปืนรูด MP00 กระโดดมาแล้วเจอไหมไม่เจอเสียงลูกนี้หัวแตกแน่นอนกระโดดรูดปื๊ดปื๊ดไม่แตก <laughs> วิ่งอยู่ไหนจุกไม่ปล่อยแน่ๆครับโดดลงมาแล้วจังหวะนี้ลูดลงมาเอารูด เรียบร้อยครับเป็นทางด้านของ ML ไผ่โอ้โหพี่ไผ่ไปแล้วครับยิงกันเองนะครับโอ้โหทางด้านของ ML ยิงกันเองนะครับไปแล้วหนึ่งครับออกจากเกมไปแล้วทางด้านของตัวเปิดจะเปิดหรือเปล่าก็เหมือนเห็นตัวอยู่บนเครน ยิงตัวเปิดยังไงตัวเกิด ยังไงอ่ะเอ้าหัวแตกโอ้โหตัวเปิดหัวแตกไปแล้วครับโอ้โดนทางด้านของน้องตองนะฮะ ATM ตองนะเก็บไปนะด้วยคานะครับโอ้โหหัวแตกแล้วครับยิงคมมากๆเลยครับทางด้านของ ATM ตองนะ โอ้โหลุงอ่านชื่อใครผิดต้องขอโทษนะทางด้านของแคน ATM นะเพราะว่าเป็นครั้งแรกแล้วที่ทำกิจกรรมด้วยกันนะครับ แคนลุงก็มาค่อนข้างเยอะนะโอ้นี่ก็เป็นทางด้านของโอ้โนหนึ่งคนปัจจุบันของเราเองนะฮะแคน ML มาแล้วครับน้องเต๋าสุดหล่อของเรานี่เองแต้ม 4,000 กว่ากันเลยทีเดียวนะครับผมเขาใช้โปรนะคนนี้ <laughs> ลุงล้อเล่นครับไม่ได้โปรเอาทางนี้ก็เป็นของท่านของนายน้อยครับผม อยู่แค่ป.5 เองนะครับคนนี้โหดมากเลยครับ ยืนอยู่ตั้งขอบลงสีได้ด้วยโอ้โห โหดเกิน ขอบคุณน้องๆทุกๆคนเลยนะที่เข้ามาร่วมกิจกรรมกันนะครับผม โอ้ทั้ง ATM ทั้ง ML มาเยอะมากๆเลยครับ ATM นี่มาเยอะมากเป็นระเบียบกันดีมากๆเลยนะฮะ กิจกรรมนี้สร้างเพื่อความสนุกสนานเนาะเผื่อน้องๆจะได้กล้าแสดงออกก็ได้เพื่อนใหม่ๆในการเล่นเกมนะครับเนาะ แคน ATM ค่อนข้างจะมีคนโหดเยอะมากนะครับแรงแดงเยอะมากๆแล้วนะนี่อุ้ยนี่ใครเจอคาไปแล้ว แล้วก็โดนว่าอ้าวโดนสวนด้วยคาเหมือนกันโอ้ต้องจุกหนีแล้วครับผมโอ้โห เกือบตายนะครับผม ต้องจุกหนีเข้าบ้านแอลกันแล้วไม่อยู่แล้วจังหวะนี่ ภาพจับมันที่ของ ATM บุญนะครับน้องบุญเนาะแล้วก็ตัวนี้เป็นอ๋อ ML หอยยะนะครับโอ้โหนี่ก็ โหดมากนะครับแรงแดง 4,000 กว่าเหมือนกันนะครับเป็นคนที่เล่นนิ่งมากนะครับน้องใบเฟิร์นก็มานะครับโอ้โห แล้วก็ตอนนี้ก็เป็น ATM อะไรภาษาอะไรไม่รู้แล้วก็ตรงนี้เป็นทางด้านของน้องข้าวปุ้นนะครับผมพี่ข้าวปุ้นของแคน ML My Love นั่นเองนะครับผมอยู่ตรงทางด้านของบิมาซากินะครับผม ถือAN อยู่นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นอ้าวหัวแคน ATM นี่อยู่ตรงนี้นี่เองนะครับลงไฟฟ้าบนเคนเหลืองตรงนี้นะครับใครอยากจะมายิงหัวแคนก็มาหาได้นะครับตรงเคนเหลืองนี่นะอยู่ข้างบนนี่นะก็ โหดคนโหดอีกคนนึงเลยนะครับทางด้านของอ้าวตรงนี้ของเป็นทางด้านของพ่อจ๋านะครับอยู่ทางด้านของหอรายการขอบคุณครับในส่งหัวใจให้ลุงด้วย พ่อจ๋านี่โหดมากเลยนะครับเนี่ย แล้วฟิล์มก๊อตเก็บภูมิก๊อตไปแล้วครับโอ้โหยิงกันเองอีกแล้วครับโอ้โหน้องฟิล์มก็เป็นอีกผู้เล่นหนึ่งที่โหดมากๆนะเอาแล้วเต๋าก็เก็บสิงโตไปอีกหนึ่งโอ้โห น้องฟิล์มกับน้องเต๋านี่โหดมากๆนะน้องเต๋านี่แบบโปรเลยเล่นเหมือนโปรแล้วฟิล์มเหมือนเจอตัวเลยฮะตัวนี้ จะเอาหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจว่าเป็น clan อะไรนะแต่วิ่งตามนะครับใจเย็นมากเอาเปิดว่าหนึ่งตั้งไอวอโอ้โหตั้งไอวอไวมากครับ ดันแล้วครับน้องฟิล์มขว้างระเบิดไปลูกนี้โดนไหมขว้างระเบิดไป เอาไงดันโอ้ยตั้งไอวอไวมากครับATM หรือเปล่าเอ้าน่าจะเป็น คล้ายๆ ML นะ น่าจะเป็นทางด้านของตัวแบกหรือเปล่าครับเจอกันเองอีกแล้วครับ ML 2โอ้โหดูดิไอวอโหดมากไอวอไวมากๆครับคู่นี้จุกใส่กันแล้วครับจังหวะนี้เอายังไงล่ะปั๊มไอวอมา จังหวะนี้จุกกันไวมากครับ ไม่โดนโอ้โหไวมากจุกกันไวมากครับน่าจะเป็นตัวแบกนะ เอาฮอยย่าเก็บไปอีกหนึ่งจังหวะนี้แล้วก็ยิงโอ้โหหัวแตกแล้วครับโอ้โห จริงๆนะเป็นทางด้านของตัวแบกครับโหตัวแบกแตกไปแล้วครับ โอ้โหน้องฟิล์มดึงหัวลูกจังหวะนี้แบบสวยมากๆครับ เก็บไปอีกหนึ่งคิวนะฮะ โอ้โหแล้วโอ้โหนี่ก็โอ้โหแรงแดงครับทางด้านของน้องนิกฮะแล้วเต่าก็เก็บไปอีกหนึ่งโอ้โห บวกกันมันแล้วครับจังหวะนี้ ป๋าเจก็ยังอยู่ขอบวงนะ เอาเหมือนน้องเต่าเหมือนเจอตัวอีกแล้วครับจังหวะนี้อยู่ตรงโรงเรียนนะครับผม พอไอพีไฟมาลูดตั้งไอวอโอ้โหไวมากครับไอวอลูดอีกทีนึงโอ้โหเก็บแล้วทางด้านของ ATM เสือแตกไปครับโอ้โห เก็บเพิ่มเป็น3 kill แล้วนะฮะสำหรับน้องเต่านะครับผมโอ้โห MP5 นะเนี่ยเอาเหมือนมีเสียงตีนมาครับจังหวะนี้ลูกซองยัดไปไม่แตกวิ่งตามตั้งไอวอปิดโอ้โหไอวอตั้งไอวอไวมากครับเต่าวิ่งตามแล้วครับจุกตามแล้วแล้วจ้าเอ๋กันพอดีโอ้โห หัวแตกโอ้โหเป็นทางด้านของ ML ใบเฟิร์นนะครับโอ้โหยิงกันเองอีกแล้วครับ ML โอ้โห ตัดแต้มกันเองครับโอ้โห ATM ก็ยิงกันเองเหมือนกันครับจังหวะนี้ชุลมุนวุ่นวายไปหมดแล้วครับน้องเต๋าขับมาจังหวะนี้ จะเข้าวงครับผม ยังไงเอาแล้วโดนเปิดหัวแตกอุ้ยตายแล้วจะทันไหมเนี่ยโอ้ยขับหนีครับจะขับหนีพันยาหนีครับจะรอดไหมครับอู้แล้วรถระเบิดด้วยลงมาตั้งไอวอลปุ๊บปุ๊บโอ้โหตั้งไอวอลโคตรไวครับน้อง โอ้โหสเต็ปไวมากครับทางด้านของน้องเต๋านะ 4 kill เข้าไปแล้วต้องจุกหนีครับอยู่ตรงนี้ไม่ได้แน่นอนฮะ ต้องไปแล้วครับไปแล้วจ้าจุกมาทางนี้แล้ว ATM ก็เก็บกันเองไปอีกหนึ่งก็โอ้โห โอ้แตกไปอีกโอ้โห ML ยิงกันเอง ATM ก็ยิงกันเองอีกครับโอ้โหชุลมุนจริงๆโอ้โหท้ายเกมแล้วครับเหมือนเห็นตัวด้วย รอจังหวะนี้รอเปิดจะยิงหัวหรือเปล่าครับเอาไม่โดนฮะโอ้โห ต้องหนีกันครับไม่ไหวมันก็ position ไม่ดีฮะจังหวะนี้ต้อง จุกหนีไปก่อนนะครับน้องเต๋าโอ้โหตรงนี้น่าจะเดือดแล้วครับผมตรงหอนาฬิกานี่น่าจะเดือดนะฮะเพราะว่าข้างบนก็มีนะจุกมาที่นี่เหมือนได้ยินเสียงปืนชักปืนนะฮะข้างล่าง น้องเต๋าจะเอายังไงน้องเต๋ากระโดดลงมาแล้วครับ เหมือนเห็นตัวด้วยนะอยู่ข้างรถนะครับผม เอาแล้วควักระเบิดออกมาแล้วครับน่าจะเล่นระเบิดสูตรครับผมน้องเต๋าเซียนระเบิดสูตรนะขว้างไปแล้ว ลูกแรก <coughs> ไม่โดนอีกลูกหนึ่ง ควักออกมาแล้วขว้างไปอีก แตกไหมแตกโอ้โหแตกครับผมโอ้แล้วก็ทางหน้าของฟิล์ม เก็บป๋าเจไปอีกหนึ่งโอ้โห ML ยิงกันเองอีกแล้วครับหมดแล้วโอ้โหแต่วันนี้ แล้วน้องเต๋าเจอน้องฟิล์มโอ้เจอกันเองครับหัวแตก โอ้โหหัวแตกอีกแล้วครับเก็บน้องฟิล์มไปครับทางด้านเต๋า โอ้น้องเต๋าเก็บน้องฟิล์มไปครับโอ้โห6 kill เข้าไปแล้วครับผู้เล่นเหลือ7คนนะครับน้องเต๋าเอาเรื่องครับเกมนี้ โอ้โหจะแชมป์หรือเปล่าครับ โหดมากๆครับดึงหัวน้องฟิล์มนี่หมวกหายไปเลยนะโอ้โหโหดจริงๆครับน้องเต๋าวิ่งมาจังหวะเหมือนได้ยินเสียงตีนนะจังหวะนี้แล้วโดนเปิดครับโอ้เป็นทั้งไอ้ตัวแล้วจะข้างๆก็มีอีกตัวหนึ่งเอายังไงล่ะเอาตัวนี้ก่อนแล้วกันใต้วอปิดโอ้โหไหวไม่ดันมาแล้วครับไอ้ตัวยิงอะไรอ่ะโอ้โหเอ้า เก็บไอ้ตัวไปอีกหนึ่งเอาแล้วทางล่างแต้วออกมา ลองไม่โดนยิงโอ้โหเก็บน้องแต้วอีกครับโอ้โหเก็บ2เลยทีเดียวครับตรงนี้นะ โอ้โห8 kill เข้าไปแล้วครับน้องเต๋า เอาเรื่องจัดๆโอ้โห8 kill เข้าไปแล้วเก็บทางด้านของน้องแต้วกับพี่ชิมิไปครับแล้วทางบ้านเหลืองวงบีบมาแล้วครับทางบ้านเหลืองมีบวกกันครับน่าจะเป็น ATM คู่หรือเปล่า <laughs> ตรงนั้นได้ระเบิดสูตรขว้างไป โดนไม่แตกเอ้ารถแตกครับโอ้เอาตายวงไปอีกหนึ่งอ้าวเหลือ 1-1 แล้วครับผมน่าจะเป็นทางด้านของฮอยยะนะโอ้โหแต้ม 4,000 กว่าเจอกันเองครับแต่น้องเต๋าเลือดไม่เต็มนะครับ เอาจะเอาระเบิดอีกแล้วครับน้องเต๋า โอ้โหไม่ไหวครับน้องเต๋าเลือดไม่เต็มด้วยหมาดันมาแล้วครับจังหวะนี้ลูกซองยิงโอ้โหโดนหนึ่งนัดลูกซองยิงอีก โอ้จะตายแล้วครับโอ้โหลกแล้วครับโอ้โหตาว่าปิด เอารอดไหมเนี่ยน้องเต๋าโอ้โหแย่แล้วครับน้องเต๋าแย่แล้วครับจังหวะนี้เสียเปรียบมากๆเลยครับจุกออกมาจังหวะนี้เรียบร้อยครับโอ้โหไปทางด้านของ ML ฮอยะโอ้โหฮอยะคว้า300เพชรไปครองเลยครับโอ้โหท้ายวงมันโคตรเดือดนะครับน้องๆโอ้โหสุดมันครับน้องๆยิงกันเองแบบมันมากๆชุลมุนมากๆโอ้โห ยินดีกับทางด้านของ ML ฮอยะด้วยนะครับผมโอ้โหมันมากๆครับเกมแรกเดี๋ยวต่อกันด้วยเกม2เลยครับน้องๆสุดๆ